สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับ เสือครับผมเราอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับผมทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเวลา 2:38 น.นะครับ เรานะครับจะมารอแกล้งน้องทุกคนครับซึ่งผมรอจนผมจะหลับแล้วนะครับแต่ว่าน้องเขานอนกันไปน่าจะส่วนใหญ่ตื่นมากี่บอกกี่นะบอย
ประมาณ
ตี 3ป่ะตีเกือบ
ตี 3ตี 4ประมาณนี้
เขาจะลุกมาแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขานอนกันกลางวันอ่ะพวกนี้ค้างคาวโอเคครับเดี๋ยวเราจะรีบไปตั้งกล้องนะครับวันนี้ผมจะแกล้งเสียงดนตรีไทยนะครับผมแล้วก็แบบเสียงหลอนๆให้น้องแบบหลอนๆเลยใครลงมาก่อนคนนั้นก็โดนไม่รู้ว่าจะโดนใครบ้างนะวันนี้นะไปงั้นเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องให้เรียบร้อยแล้วรอน้องลงมา โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เมื่อกี้เรานั่งแอบดูกันนั่งแอบฟังเสียงเนาะผมง่วงมากก็คือได้ยินเสียงน่าจะเป็นฟุกนะออกมาอาบน้ำแล้วนั่นเดี๋ยวน่าจะลงมาเล่นคอมนะครับ เราก็ต้องนั่งรออยู่ในนี้ก่อนแต่ว่าตรงนี้มันเปิดไฟไว้อยู่แล้วปกติไงโอเคครับทุกคนเรานั่งรอนะครับ
ไฟเป็นไรวะ
เปิดไฟ
ใครอ่ะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย นึกว่าแมวที่ไหน ว่าอยู่ได้ยินเสียงกระดิ่ง
เล่นอะไรดีวะ โอเค
โอเคทุกคนผมไปเจอนี่มานะครับ โอเคนะ
เป็นปิกแล้วกัน เชี่ย อะไรวะเนี่ย ใครอ่ะเฮ้ย ไอ้เชี่ยใครแกล้งปะเนี่ย มันปิดยังไง เฮ้ย ไม่เล่น แล้วอะไรแก้วอะไรตกวะ เชี่ย ใครแกล้งกูวะ มีใครอยู่ในห้องน้ำไหมเนี่ย เชี่ยไม่อยู่แล้ว แม่ปิดไฟแล้ว อะไรอ่ะ ขวดน้ำมาจากไหน อ๋อ แล้วมันติดได้ไงมันขวดน้ำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ปิดดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต เนี่ยปิดอยู่วะ พี่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่
โอ้โดนโดนโอ้
อุ้ยหนังทะเลาะ
ไอ้เฮ้ยหนังหลอกยิง เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
นี่ไง
ลงเมื่อกี้เหรอเฮ้ยขอโทษโทษโอ้ยทุกคน
โอ้ผมตกใจจริง
อุ้ย
ไม่เป็นไรพี่
อุ้ย
อะไรเนี่ยมายังไง
คลิปแกล้ง พี่มาตั้งนานแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยขอโทษขอโทษโอเคครับทุกคนเดี๋ยวว่าคนแรกสำเร็จแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอเตรียมกล้องกันต่อแล้วกันนะครับโอเคไม่หลอนไหมเมื่อกี้หลอนปะ
หลอน
อ๋อ
ไม่คือผมปิดไฟปุ๊บผมจะวิ่งขึ้นห้องแล้ว
เหรอ
แล้วอยู่ดีขวดน้ำตกเฉยเลยอ๋อ เชี่ยเขาจะตื่นกันแล้วป่ะพี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมตั้งกล้องไว้ในห้องครัวเสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็ต้องรอลุ้นว่าน้องอาจจะมาหาอะไรกินหรือเปล่าดึกๆนะพวกดิมนะจากผมสังเกตจากคนที่เรียกว่าอะไรนิสัยของคนเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปหลบในห้องน้ำแล้วกันเพราะว่าเหมือนจะมีคนลงมาละ เพราะเมื่อกี้แอบดู
มาม่าก็หมดอีก
เสียงอะไรวะ
ไม่เล่นนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเคาะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย คอมมันเปิดอยู่วะ
อ๋อคอมมันเปิดอยู่เดี๋ยวปิดคอมก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ใครอยู่ทำอะไรวะ ไม่เอา ร้องอ่ะ พี่เอง ก็โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็เป็นว่าสำเร็จแล้วนะครับผมกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ คือ
พี่เสือ
ตอนแรกกะว่าจะไม่เฉลยนะครับคือแบบจะแบบหลอกพร้อมกันอะไรเงี้ย หลอนจริงไหมเมื่อกี้พี่หลอนนะเว้ยพี่อยู่ข้างในพี่ยังขนลุกเลย
ผมไม่รู้ผมเยี่ยวราดด้วยเนี่ย
เฮ้ยฉี่แตก
โอ้พี่เป็นใครใครก็กลัว
เบาๆดิเหลืออีกทีมไม่ตื่นมาเลย
พี่ทีม
ไม่คิดว่าจะโดนทีมนะไม่คิดว่าจะเป็นเองพอเป็นเองโอ้โหสบายแล้วแกไอ้ดีม
โอ้พี่ช่วงนี้ผมยิ่งหลอนๆอยู่
โอเคทุกคนอุ้ยตอนนี้ตี 4แล้วครับ ไอทีมจะมาเปล่าเนี่ยตื่นมาแล้วโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมรอดูนะครับว่า JarnTeam จะลงมาไหมถ้าเกิดว่าลงมาก็โดน
งานนี้ต้องชำระ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมตั้งกล้องเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เห็น JarnTeam อาจจะลงมาเขาเฮ้ยเสียงลงมาแล้วไอ้บอยมาดิ
ใครอยู่ข้างล่าง ใครกันหมดวะ เหี้ยเราไม่ปิดประตูแล้ว ใครมาเปิด Free Fire ไว้วะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เปิดแล้ววะ ข้างล่างเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ เดินลงมาดูดิเสียงอะไรไม่รู้ เหี้ยแล้วมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เนี่ย อะไรวะ เอ๊ะพี่ก็
หายไปเลย
นอนแล้วเหรอ
พี่ เมื่อกี้พี่เจอไหม
ไอ้เหี้ยข้างล่างมันอะไรไม่รู้อ่ะ
ผมก็เจอพี่ ผมก็เจอพี่ อุ้ยสิแตกเลย อะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน
มันมีไหมมันเพลงมันเปิดเองที่เราไฟกระพริบ
เดี๋ยวผมลงไป ผมก็เจอเดี๋ยวผมลงไปนะพี่ ใช่เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยว่าแปลกๆมีใครอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่นะพี่ไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่ละ ปุ๊ก ปุ๊ก ไอ้เหี้ยไอ้นี่
อุ้ย
ไอ้ปุ๊กมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ หายไปไหนอะ
ไม่รู้มันเดินไปมันหายไปเลย
เอ้าจะหายไปได้ไง
เนี่ยไฟมันเมื่อกี้เพลงมันติดเองอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้บีม เชี่ยแกล้งกูวะ โอ้ยเยอะ
โอ้ โอเคครับผมทุกคนก็เป็นว่าโอ้โห
โอ้ยเสือเล่นอะไรวะเนี่ยโอ้
ตอนนี้ตี 5นะครับผมเกือบเช้าแล้วที่แก้ทุกคนสำเร็จโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับพวกเราต้องไปนอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามช่อง
ไอ้เหี้ยนี่อะไรมึงทำอะไรของมึงอ่ะ
JarnTeam ช่อง DJ.DREAMERTH ช่องอินสเนีย Channel แล้วก็พี่เสือมาแล้วนะครับสำหรับคลิป
มันเล่นเลยตอนนี้พี่
เอ้าตี 5ไก่ขันผมสู้อดหลับอดนอนเพื่อทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยขอ 500,000 ไลค์เอ้ย 50,000 ไลค์ครับทุกคน
เฮ้ย
ยังจะเล่นต่ออีก
ไอ้เหี้ยนี่กูหลอนจริงแล้วตอนนี้
ร้อนด้วยไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ